อ๋อจริงๆก็ค่อนข้างชินแล้วนะกับอาจารย์
อาจารย์
<laughs> คือคืออาจารย์ลักษณ์ก็ก็เจอกันมาทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็เหมือนเริ่มเริ่มแบบปิดประตูไปเรื่อยปิดประตูเรื่องความรักไปเรื่อยๆแต่ละปีอะไรอย่างเงี้ยแอฟก็ยังแกล้งแซวอาจารย์ว่าอันนี้ดูดวงหรือว่าเป็นห่วงคะ <laughs> อย่างเงี้ยนี่แบบว่า ก็เป็นเรื่องของการจัดคิวค่ะค่ะ
แสดงว่า ปีใหม่ก็เข้าใจแม่ว่าเวลาแม่มาทำงานก็คือจะแบบว่าเต็มที่
เข้าใจ ค่ะเข้าใจค่ะเขาก็เข้าใจเมื่อเช้านี้จะมาบวงสรวงยังตื่นยังตื่นมาอวยพรแม่อยู่เลยค่ะ
อ้าว เขาบอกว่าไงครับพี่แอฟ
ก็ขอให้แบบว่าทุกอย่างแบบว่า ราบรื่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
รับเรื่องอู้ อวยพรแม่แต่เช้าด้วย
อวยพรแม่แต่เช้าค่ะคือเขารู้ว่าเราเต็มที่กับทุกอย่างที่ทำตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานแล้วก็ถ้าเป็นวันหยุดก็คือให้เขาเต็มที่โอ๊ยเขาโตแล้วไม่ไม่ค่อยค่ะก็คืออธิบายให้เขาเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็เทคโนโลยีอะเนาะมันก็คือเราออกมาทำงานเขาก็วิดีโอคอลกับเราได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาก็เห็นว่าเราทำงานใช่ๆอุ๊ยเขาคิดว่าเขาเป็นสาวแล้วนะ
ค่ะ แสดงว่า เหรอ
ไม่ไม่ได้ให้ดูค่ะจะปกติเป็นไม่ไม่ได้ให้ลูกดูละครค่ะ
อันนี้เป็นกฎเหล็กเลยป่ะพี่แอฟที่ไม่ให้ดูละครเลย
ใช่ค่ะใช่คือจะให้ดูเขาก็อาจจะเห็นเวลาแบบโฆษณา teaser ละครอะไรเท่านั้นค่ะ มันก็ไม่ค่อยมีผลค่ะจริงๆแล้วด้วยวิจารณญาณของเรามันก็ด้วยความเป็นตัวเราเราก็ไม่ได้ เราก็ต้องคำนึงเรื่องเหล่านั้นอยู่แล้วอะค่ะว่าอะไรที่มัน เราก็มีเส้นของเราอะค่ะ ได้รู้ในที่แม่อนุญาต
อ๋อเหรอ
<laughs> ในขอบเขตที่แม่อนุญาตค่ะ
เหรอพี่
ค่ะเพราะทุกวันนี้ไม่ได้ให้เขาดูทีวีค่ะก็จะให้เขาดูเฉพาะสิ่งที่เราเราเราเลือกแล้วค่ะเออเดี๋ยวให้แม่ค่อยๆนำเสนอในสิ่งที่เหมาะสมกับวัยละกัน <laughs> ถ้าถามเขาเขาคงตอบว่าอยากอะค่ะถ้านิดๆหน่อยๆรับเชิญแบบที่เขาเคยทำในวันทองแบบนั้นได้อะค่ะแต่ถ้าเต็มตัวอืมคงเรียนหนังสือก่อนดีกว่าค่ะ
อ่อนวัยลงทุกวัน
อ๋อก็ดีเดี๋ยวต่อไปจะลดลงไปเรื่อยๆอ๋อค่ะ
โอ้
ก็นั่นแหละค่ะที่อยากให้เป็น <laughs> อยากให้คนอิจฉา
แม่พี่แอฟ
อ้าวก็แบบขอ happy บ้าง
อ๋อ
อ๋อใช่ค่ะแน่นอนที่สุดค่ะมันเป็น อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายด้วยกันเลยนะแต่ว่าเอ่อถ่ายกับน้องๆท่านอื่นๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอฟรู้สึกว่าการอยู่กับคนที่อายุน้อยกว่ามันก็ทำให้เรามีความสดชื่นไม่มันก็จะเรียกว่าความสดชื่นไหมมันมีพลังงานแบบใหม่ๆอะค่ะ ทำให้เราแบบเออ
เหมือนเราได้ เราได้เราได้รีบูตตัวเองตลอ่ด
ใช ใช่ค่ะแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของการแสดงเราก็เห็นในแง่มุมใหม่ๆ ก็ดีค่ะอย่าอย่าแซวมากเดี๋ยวเขากลัวเดี๋ยวคนอื่นกลัวเดี๋ยวเขาไม่กล้าเล่น
ไม่แต่มี
แซวมานี่คือมีแต่เข้า
มีแต่เข้าใส่นะแม่
ก็เดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเขาไม่กล้าเข้าไง บอกพี่หนุ่มแบบทำเนียนๆไม่รู้ไม่เห็นไปบ้างก็ได้ พี่หนุ่มมันชอบกระโตกกระตาก
พี่หนุ่มเก็บความลับพี่หนุ่มเก็บความลับได้เหรอ
เอาไม่ได้เลย
เขาเป็นคนทำโป๊ใช่ไหมพี่แอฟ
เขาเชียร์เขาเชียร์พี่หนุ่มเขาน่ารักเขาแบบ
อ่า
คือเขาแบบก็เป็นอารมณ์พี่ชายอ่ะก็เชียร์ถามตลอดค่ะ
กลัวกลัวคนเขา กลัวคนทางบ้านเข้าใจผิดไหมว่าเพราะเขายังแซวอย่างต่อเนื่อง
ไม่ไม่คนทางบ้านคือใครอะคะ
หมายถึง
<chuckles>
ผู้แฟนคลับผู้ชม
นี่แหละ
อ๋อไม่มีอะไรแล้วค่ะแอฟว่าแฟนคลับแอฟเข้าใจค่ะ
เออแต่
แต่ไม่ซีเรียสใช่ไหมกับการที่คนแซวว่าเออเป็นขวัญใจเด็ก
ขวัญใจหนุ่ม
อ๋อไม่ค่ะไม่ซีเรียสเป็นที่รักดีกว่าค่ะดีดีกว่า
ๆแล้วตอนนี้มีที่รักยังครับ
คะ
ๆมีที่รักหรือยังคะ
อ๋อมีเท่าที่เห็นนั่นแหละค่ะ <chuckles> มีมีแค่นั้นค่ะทุกวันนี้ก็เจอแต่ตามงานแบบนี้แหละค่ะ
ว้าว ค่ะอะไร
ค่ะเดี๋ยวถ้าถ้ามีอะไรอัปเดตก็จะบอกแน่นอนค่ะ อ๋อจริงๆก็ค่อนข้างชินแล้วนะกับอาจารย์ <chuckles>
อาจารย์
คือคืออาจารย์ลักษณ์ก็ก็เจอกันมาทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะอาจารย์ก็จะแบบคืออารมณ์เป็นห่วงด้วยแหละค่ะแอฟก็เข้าใจค่ะแล้วก็อาจารย์ก็เหมือนเริ่มเริ่มแบบปิดประตูไปเรื่อยปิดประตูเรื่องความรักไปเรื่อยๆแต่ละปีอะไรอย่างเงี้ยแอฟก็ยังแกล้งแซวอาจารย์เลยว่าอันนี้ดูดวงหรือว่าเป็นห่วงคะอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือรู้อารมณ์อาจารย์เขาก็รักและห่วงอะค่ะ เอ่อทุกวันนี้ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นน่ะค่ะ รู้สึกว่าตอนนี้สิ่งที่ต้องโฟกัส จริงๆมันคือลูกและงานก็คือแบบครอบครัวและงานแต่ถ้าเกิดอย่างอื่นมันจะมีเข้ามามีก็ดีไม่ไม่ดีก็อย่ามีก็แค่นั้นเองไม่ได้อะไรค่ะ
เรื่องโสดอะแม่
อ๋อก็ ถามถามอาจารย์หรือเปล่าเหรอ อาจารย์เขาพูดเลยใช่ไหมไม่ทันได้ถามเลย เราเราก็เอาแบบรับเฉพาะสิ่งที่แบบฟังแล้วแล้วมีความหวัง <chuckles> อ๋อค่ะก็ก็มีคุยบ้างค่ะค่ะ
โอเค
เพราะว่าเขาก็เจ็บหนักอะเนาะค่ะ
คำข้อความเป็นห่วงไหมคะ
อ๋อจริงๆก็คืออันนั้นปีใหม่เป็นการที่ปีใหม่เขียนถูกไหมคะค่ะและแอฟก็เขียนด้วย
อ๋อ แล้วปีใหม่ก็ห่วงสงกรานต์ไหมคะ
ก็ห่วงค่ะแล้วก็คือก็ให้เขาตอนนั้นเขาก็แบบวิดีโอคอลกันค่ะค่ะ
ค่ะ ก็อัปเดตกัน
ใช
สอง่คนไป
ใช่ค่ะก็ก็อัปเดตกันตลอดอยู่แล้วค่ะ